เฮ้ยดูดจุ๊บนี่เรียบร้อยสองไปเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยครับ จี จี นะครับค่าหัว เจ็ดพัน เอ้ยก็ไม่ใช่ดิเก้าร้อย เก้าพัน สวัสดีน้องๆทุกคนวันนี้พี่จะมาทำตามคำขอร้องน้องๆพี่บอลพี่บอล พี พี ให้ดูหน่อยนะฮะ พี พี ดาบยูรุให้ดูหน่อย ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับอ่าก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับต้องขอบคุณสปอนเซอร์หลักด้วยนะครับร้าน Easy Farm นะมีบริการรับฟาร์มแล้วก็กด game pass แล้วกดผลปีศาจด้วยมีบริการเติม Robux ด้วยนะครับผมรู้แบบนี้ แล้วนะรออะไรอ่ะจัดไปดีครับไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับร้าน Easy Farm ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม นะ นะครับก็ วันนี้พี่ก็จะใช้ดาบโยรุแล้วก็หมัดอิเล็กโตนะครับแล้วก็คาบุสะแล้วก็โยรุนะครับ ก็มาลอง พี พี นะครับ ก็เข้ามาในเซิร์ฟทั่วไปแล้วนะครับ สองคนนี้นะที่ พี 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 อยู่นะครับก็ไม่รู้ว่าใครนะไม่ได้เตรียมกันมาเลยนะครับผมโอเคเรียบร้อยโดนไหม นะครับเข้ามาก็เปิดเลยนะครับไม่รอช้านะเพราะว่าพี่อัดคลิปนะครับพี่จะไม่พูดมากนะ นะครับก็พี่มาเล่นนะครับก็ไม่ได้พูดมากนะครับ ต้องใช้สมาธินิดนึงสมาธินิดนึงนะฮะ ปึ๊บนี่นี่นี่เห็นน้องๆบอกว่าพี่บอลพี่บอลทำไมในคลิปกับอ่า stream ทำไมฝีมือมันไม่เหมือนกันเลยนะครับก็พี่อัดคลิปนะครับพี่อ่าพี่ไม่ค่อยได้แบบถ้าพี่พูดนะครับมันจะไม่เก่งนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกคือแบบถ้าพี่พูดมันไม่มีสมาธิในการ พี พี นะครับเวลาพี่อัดคลิปคือพี่ไม่พูดไงนะครับพี่ค่อยมาอัดเสียงนะครับ อันนี้คือภาค อุ้ยโดนไม่โดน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 ไหมโดนโอ้โดนดูดโดนดูดเรียบร้อยแตก ถ้าโดนเมื่อกี้คือจบเลยนะ เรียบร้อยเกือบตายตายไหมไม่ตายฮะเกือบตายแล้วนะครับเลือดแดงแล้วนะฮะตอนนี้เราต้องจี้เลยนะครับจี้เลยจี้เลยโดนไปหนึ่งดอกนะครับ skill Z นะฮะเออ ซี ยู ซี อ่ะ skill X พูดผิดนะฮะ บึ๊บโอ้โหเกือบโดนนะฮะโดนดูดเรียบร้อยช็อตนี้ว่ายังไงโอ้โห skill คาบุสะถ้า skill X ไม่ cooldown นะครับเรียบร้อยนะเมื่อกี้นะฮะช็อตเมื่อกี้นะครับ หลบหลบได้นะครับโอ้โหรู้สึกว่าเขาแบบหลบดีมากเลยฮะแต่ฝีมือเขาไม่ค่อยเก่งหรอกโดนไปหนึ่งทีดิไม่อยากจะบอกว่า จี จี ไปนะครับหนึ่งทัวร์เลยครับแรงไหมทุกคนนะครับดาบยูโรคือแรงมากนะครับค่า อ่าอันนี้ถ้าถ้าเล่นเก่งกว่านี้คือแบบ one shot นะครับได้เลยนะครับอันนี้พี่เล่นไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับพี่ก็เลยนี่ครับ มาแล้วลองแบบมาป่วนคนในแถวนี้ดูดินะครับเขาก็ พี พี กันอยู่นะครับ สามสี่ คนนะครับเดี๋ยวขอเจิมหน่อยแล้วกันนะครับดูดไปหนึ่งทีเนี่ยเออโอ้โหผลโซนะฮะ บิ๊กมัมนะผลบิ๊กมัมนะครับเดี๋ยวขอหนีก่อนแล้วกันเพราะว่าผลบิ๊กมัมมันเป็นผลที่แรงมากนะฮะแรงจริงๆหลบก่อนหลบก่อน เอออ้าวไม่ตาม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 อ่ารู้สึกว่าตามอยู่โอ้ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย อ่าไม่มีใครตามผมเปิดเลยแหละเออเปิดเฮ้ย ตายแล้วอุ้ยโดนไปหนึ่งซีนะครับ skill X นะครับ หลบถอยถอยเราต้องหาเรื่องเขาก่อนนะฮะแต่เขาก็ยังไม่ รู้สึกว่าเขายังไม่ตามเรามานะฮะ อืมเรากวนเขาหรือเปล่าวะอันนี้ก็ไม่ทราบกันนะครับ อ่ารู้อ้าวได้รู้สึกแล้วรู้สึกว่าเขาจะ อ่ารับรู้แล้วนะครับในการ พี พี กับพี่นะครับดูดมาหนึ่งทีเปิดโอ้โหเรียบร้อยนะฮะ มีคนมาเจิมด้วยนะครับแบบนี้เล่นยากนะเล่นยากเล่นยากเอาบิ๊กมัมก่อนเลยแล้วกัน รู้สึกว่าบิ๊กมัมเนี่ยน่าจะเล่นไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับ combo ดู เดี๋ยวเดี๋ยวโหมันมาสองคนอย่างนี้พี่จะทำยังไงวะเนี่ย <laughs> พี่จะทำยังไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่นะ ต้องฆ่าตัวไหนตัวหนึ่งให้ตายก่อนนะครับ จะได้เล่นง่ายนะฮะถ้าเป็นอย่างนี้เล่นยากมากนะครับโดนไปหนึ่งทีดิโอ้โหครึ่งหลอดแรงไหมแรงไหมแรงไหมทุกคนบอกไว้เลยนะฮะยูรุโคตรแรงนะครับ skill X นะฮะ โอ้โหแรงกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับดูดไปตายไหมช็อตนี้ยับโอ้โหดี จี จีนะครับได้เข้าหัวไปแล้วนะครับดีก่อนเลยกันได้เข้าหัวแล้วด้วยเว้ย จะตายแล้วจะตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวมึงเสร็จกูแน่ประคำน้อย ดูดดูดติดไหมโอ้โหเรียบร้อยพี่ตายมันแน่นอนเลยจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ยเอายังไงเอายังไง เรียบร้อยพี่แตกแน่โอ้ย เรียบร้อยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหนังเหนียวด้วย เออ จะตายแล้วจะตายแล้วบิ๊กมัมมึงตายแน่นอนมึงตายแน่นอน skill X เฮ้ยโอ้โหไม่ตายนะครับหลบได้นะครับ โอ้โหรู้สึกว่าตอนนี้พี่กำลังจะโดนลุมนะฮะ รู้สึกเฉยๆนะรู้สึกเฉยๆนะ นะครับโอ้โห มาแล้วตามมาหนึ่งคนนะฮะเลือดผมจะตะ เลือดผมเหลืออยู่สองพันกว่านะฮะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเลือดศัตรูเขาเต็มหลอดเลยนะ ไหวหรือไม่ไหวหรือไม่จุกก่อนแล้วกันจุกก่อนแล้วกันรู้สึกว่าบิ๊กมัมก็จะตามมาด้วยนะฮะ อ่าบิ๊กมัมก็เอ่อเลือด ก็ไม่เยอะนะฮะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งใช้ดาบบิ๊กมัมด้วยนะครับอีกคนหนึ่งนะฮะแต่เราไม่สนใจนะครับ ดูดมาดูดคืนนะครับเรียบร้อยเกมแน่นอนเรียบร้อยนะครับครึ่งหลอดไหมครึ่งหลอดไหมไม่ครึ่งหลอดนะฮะ โอ้เขาเล่นโพว่ะโพนี่เราต้องเล่นกลางอากาศนะเล่นในพื้นลือคือเราเสียเปรียบเขาเนี่ยเออโดนดูดแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยเปิดคาบุสะก่อนปึ๊บเออไม่ใช่เปิดฮาคิ ฮึบฮึบฮึบเอาไงฮึดฮึดฮึด โอ้โหโอ้โหไม่ได้กินพวกหรอกไม่ได้กินมิลอกเปิดแบบนี้ไม่กินโอ้โหอีกแล้วเรียบร้อยฮะจบเลยแบบนี้ฮะเสียค่าหัวไปแล้วนะ <laughs> โอ้โหนะพูดไม่ถึงไหนนะฮะโอ้ ลืม save ตายแล้วลืม save นะครับไม่เป็นไรครับวิ่งไปต่อได้นะครับ ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นแบบเปื่อยๆหน่อยแล้วกันนะเพราะว่าอ่าพี่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งเนาะนะครับเออเล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ อืมนะฮะก็ ขอกำลังใจหน่อยครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผม ก็เห็นน้องๆขอมาเยอะนะครับพี่บอลพี่บอลนะครับพี่แจกยูรุแล้วก็ อ่าเล่นยูรุบ่อยนะครับพี่ลองแบบมา อ่า พี พี ให้ดูหน่อยนะพี่ก็จัดให้นะดีหล่อเลยหล่ออะไรล่ะหล่ออะไรล่ะหล่ออะไร หล่ออะไรหล่ออะไรหล่ออะไร ไปดิครับไปดิไปดิไปดิ มีโดนดูดดูดดีครับรออะไรปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยตายไหม ไม่ตายไม่ตายตึมเรียบหูได้ค่าหัวไปหนึ่งทีนะครับ จี จี นะครับได้ค่าหัวไป เจ็ดพัน นะครับ รัดเขารัดเขาไม่ได้รัดหรอกนะก็ถือว่าไอ้นี้อยู่นะฮะ เฮ้ยจะมีคนตายแล้วหมอหมอครับมีคนบาดเจ็บครับหมอไล่ก่อนแล้วกันนะครับเอาเอา ไอ้นั้นก็ไล่พี่ก็ไล่อ่ะอ่ะลุมมันเลยเราอย่างนั้นเราจับมือกันเอาอันนี้ก่อนแล้วกันอึ๊บโอ้ยโดนสองโดนสองโดนอุ้ย ถ้าโดนแบบ ถ้าเร็วกว่านี้คือแบบ จี จี สองตัวเลยนะเมื่อกี้เนี่ยเออไม่อยากจะเมานะหมกไว้หน่อยแล้วกันเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แหละสู้แบบนี้แหละ มันจะถึงแบบโนเนีย คือแบบชอบมากเลยแบบโนเนียอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่นี่ฮึบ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 จึงบึดฮึบจึงบึดรอรัดจังหวะนี้รอรัดดูดไปเอาอีตายแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาต้องเอาตัวไหนก่อนวะอ้าวพี่ทำอะไรของพี่วะ เฮ้ยพี่จะทำอะไรของพี่วะจะทำอะไรของพี่วะ ช็อตนี้ว่าไงช็อตนี้ว่ายังไงเอาเอาเอาดิ ดิดิอึ๊บ ดูดโอ้โหไม่ดูด เฮ้ยดูดจุ๊บนี่เรียบร้อยสองไปเฮ้ยโอ้โห เรียบร้อยครับ จี จี นะครับค่าหัว เจ็ดพัน เอ้ยก็ไม่ใช่ดิเก้าร้อย เก้าพันเจ็ดร้อย ครับโอ้โหสวยมากเลยช็อตเมื่อกี้นะครับ ถ้าแบบ ตายสองคือแบบ one shot เลยนะฮะไม่ใช่ one shot คือแบบ อันนี้เลยนะครับ สวยงามดูได้ได้ได้เอ้ยเรียบร้อยพี่ตายพี่ตายพี่ตายโอ้ โอ้โหฮาคิพี่แตกโอ้โห ครับก็ประมาณนี้นะน้องๆนะครับก็ฆ่าได้หลายตัวอยู่นะครับก็ดาบพิรุ ถือว่าแรงพอสมควรนะครับถ้า combo เป็นนะครับก็อีกอย่างพี่ก็เล่นไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับ PVP ไม่ค่อยเก่งด้วยนะครับก็ก็เลยแบบ <laughs> ฆ่าใครไม่ค่อยได้นะครับก็ฆ่าได้บ้างนะครับก็บางครั้งบางตัว นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้หน่อยละกันนะครับถ้าไลค์ถึงร้อยไลค์นะครับผม อาจมี อี พี ต่อไปนะครับเป็นจะเป็นดาบอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ